Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาววันศุกร์ด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราจะกลับมาทำนายดวงชะตาของชาววันศุกร์ประจำช่วงเดือนสิงหาคมกันนะคะว่าชาววันศุกร์สิงหาคมนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะ ยังคงเป็นการทำนายแบบโดยรวมนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างยังไงก็อยากให้ชาววันศุกร์ทุกท่านนั้นได้เก็บรับแต่สิ่งดีๆ ชาววันศุกร์นะคะ ตลอดทั้งช่วงเดือนสิงหาคมเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ เรียกได้ว่าอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตของใครหลายๆคนก็ได้นะ หลายท่านเนี่ยเริ่มเข้าสู่ธรรมะมากขึ้น นะคะ ได้ไปอยู่ใกล้กับสถานที่ปฏิบัติธรรม อยู่ใกล้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยู่ในตำแหน่ง อยู่ในดินแดนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีความมงคล ได้อยู่รายล้อมไปกับคนที่มีบารมี มีความเก่ง มีความสามารถ อยู่ใกล้กับคนที่มีความรู้นะคะ หลายท่านมีโอกาสได้เรียนรู้ศึกษา สิ่งใหม่ๆ ในสิ่งที่เราเองก็ไม่เคยรู้มาก่อน ว่าจะมีในมุมนี้ ในโลกใบนี้ ในชีวิตก็ทำให้คุณเนี่ย มีการ ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เกิดขึ้นนะคะ ในชีวิตของชาววันศุกร์นะ หลายท่านเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปทำบุญด้วยนะคะ ได้เดินทางไปทำบุญ ได้ทำบุญใหญ่ หรือได้มีโอกาสบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของมงคลต่างๆ มาสักการะบูชาอยู่กับตนเองเกิดขึ้น แต่มันก็เป็นช่วงที่จะเรียกได้ว่า ในช่วงนี้เนี่ยมันมีคนที่เขาอาจจะ จับผิดจับตามอง อิจฉาริษยากำลังที่จะเป็นคู่แข่งกับคุณ หรือในสิ่งที่คุณกำลังทำเนี่ยคือมีคนกำลังพุ่งเป้ามาที่คุณค่อนข้างที่จะเยอะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรมันจำเป็นที่จะต้องมีความระมัดระวังตัวมากๆนะคะ ระวังตัว ระวังผลงานของตนเอง หน้าที่การงานที่ทำก็จะต้องมีความรอบคอบ มีความระมัดระวังตัวเองมากขึ้น เพราะว่าเราก็จะอยู่รายล้อมไปกับคนที่เขาไม่ได้จริงใจกับคุณนะคะ เข้ามาเพื่อที่จะมาอาจจะมาหวังผลประโยชน์ หรือว่าหวังเพื่อที่อยากจะพึ่งพา ต้องการให้คุณตอบสนองอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะแลกเปลี่ยนกันนะคะ หน้าที่การงานที่ทำหลายท่านเนี่ยมันก็อาจจะอยู่ในจุดที่มีความเสี่ยงมากขึ้น กิจการค้าขายต่างๆนะคะ ที่เราลงทุนเนี่ยบางทีเราไปลงทุนไปทำในสิ่งที่มีคู่แข่งเยอะ หรือมีคนที่เขาอาจจะไม่หวังดีนะคะ พยายามที่จะ มีประเด็นกับคุณ นะคะ หาเรื่องแจ้งความหรือ เขาเรียกว่ารีวิวในทิศทางที่ไม่ดีทำให้คุณเองเนี่ยก็อาจจะ รู้สึกว่าเราต้องอยู่บนการแข่งขัน อยู่บนชีวิตที่มันเหมือนไม่ได้ราบรื่นน่ะมันมีแต่ ความกดดันและการแข่งขันอยู่ตลอดเลยแต่จะโชคดีตรงที่ว่าเราจะได้อยู่กับธรรมะมากขึ้นหรือหลายๆท่านก็อาจจะเลือกฟังธรรมอะไรประมาณนี้นะคะปฏิบัติธรรมอยู่ในศีลธรรมเพื่อที่จะเอา สมาธิสติปัญญาตรงนี้เนี่ยมาทำให้ตนเองนั้นมีสติในการควบคุมไม่หลงละเลยไปกับการกดดันการถูกแข่งขันหรือบางท่านอาจจะทำงานนะคะธุรกิจกิจการในสิ่งที่มันอาจจะเป็นงานเทาๆเนาะงานเทาๆในที่นี้ก็ไม่ใช่แบบสิ่งไม่ดีแต่อาจจะด้วย มันต้องใช้ ทักษะพิเศษของเราเนี่ยในการทำงานมันก็เลยจะต้องทำให้คุณเนี่ยต้องระมัดระวังตัวมากขึ้นเพราะว่าก็มีคนกำลัง ไม่หวังดีต่อคุณอยู่นะคะนี่ก็ต้องระวังเนาะ แต่ ในช่วงนี้เนี่ยหลายท่านอาจจะมีโอกาสได้เดินทางไกลด้วยนะคะเดินทางไกลอย่างที่บอกไปเนาะเดินทางไปทำบุญก็เป็นไปได้หรือว่าเดินทางไปทางไกลไปเลยอะไปอยู่กับต่างประเทศไปทำงานในบริษัทต่างชาตินะคะไปทำงานใน สถานที่ใหม่ๆที่มีทั้งคนดีและคนไม่ดี หรือเขาอาจจะไม่ใช่คนไม่ดีแต่คือเขากับคุณเนี่ยมันไม่ใช่คนประเภทเดียวกันแต่เราจะต้องไปอยู่ในกลุ่มนั้นก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยมีความรู้สึกว่าเราต้องใช้พลังงานเยอะมากๆเลยแหละ ชาววันศุกร์นะคะจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆธุรกิจกิจการค้าขายที่คุณกำลังทำเนี่ยก็อย่างที่บอกไปเนาะบางท่านเนี่ยก็อาจจะเจอคนที่ไม่หวังดีบางทีเป็นลูกค้าที่เข้ามาเนี่ยนะคะที่ อาจจะมาคอมเพลนคุณรีวิวให้คุณไม่ดีทั้งๆที่ไม่ใช่เป็นความผิดของเราเป็นความผิดจากการขนส่งนะหรือลูกค้าซื้อของขายของกันหน้าร้านนะคะแต่ว่าไม่จริงใจต่อกันคือคุณจะเจอคนที่ไม่จริงใจเข้ามาในชีวิตน่ะชาววันศุกร์อันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะคะแล้วเรื่องเงินเนี่ยเงินก็ตึงมือมากๆแต่ถ้าใครทำงาน เกี่ยวกับบริษัทต่างประเทศ การเงินจะดีจะมี OT เยอะขึ้น หรือถ้ายิ่งได้มีโอกาสไปทำงานในสถานที่ที่มีต่างชาติเยอะๆเนี่ย ก็จะเป็น จุดที่มันเหมือนมีแรงดึงดูดที่ทำให้เงินทองคุณเข้ามาแบบเยอะขึ้นแหละแต่เงินมันก็คือ เป็นเงินหมุนนะคะค่าใช้จ่ายก็เยอะรายจ่ายก็ค่อนข้างเยอะมีเงินทำบุญบ้างแหละมีเงินที่บางท่านเนี่ยอาจจะต้องเสียเรื่องของไปเรียนต่อลูกหลานบริวารเสียค่าทำเอกสารนะ เอกสารราชการ ถ้าจะต้องไปทำธุรกรรมก็อาจจะต้องมีการเสียค่าเอกสารอะไรแบบนี้นะคะ แต่ถ้าใครคาดหวังถึงการได้รถใหม่ การ เดินทางเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีนะ จะได้รถใหม่ จะได้ซ่อม จะได้เหมือน ถ้าจะไปเอารถไปเข้าไฟแนนซ์เนี่ยก็คือจะผ่านนะคะ พอมาในช่วงประมาณปลายเดือนเนี่ยมันพีคขึ้นกว่าเดิม ไปเจองานยาก ใครที่ทำงานประจำเนี่ยก็คือเจองานยาก ทำงานกับคนที่ดื้อมากขึ้น ทำงานกับคนที่เก่ง มีอีโก้กับเรา ไม่บอกไม่สอน แต่เราเองก็ต้องใช้เล่ห์เหลี่ยม ใช้ไหวพริบ คือมันเหมือนกับว่าทำให้คุณเองเนี่ยรู้สึกเราต้องใช้พลังงานเยอะอะ แล้วที่สำคัญมันก็จะค่อนข้างโดดเดี่ยวด้วยนะ ชาววันศุกร์เหมือนเราต้องแบบผจญภัยกับความเหนื่อยต่างๆ เพียงลำพัง ต้องมีภาวะของความแข็งแกร่งหนักมากๆ ต้องกล้าได้กล้าเสียในหลายๆเรื่อง คือสู้ชีวิตมากทั้งช่วงเดือนสิงหาคมนี้ นะคะ แต่ช่วงปลายเดือนเนี่ยโชคดีหน่อยคือได้เงินมาเยอะขึ้น ได้เงินง่ายขึ้น ทำงานนะคะ งานฝีมือพรสวรรค์ของคุณเนี่ย ไม่ว่าจะทำเท่าไหร่ ผลลัพธ์รายได้ที่ได้มาก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้อ มีได้เงินนะคะ The Devil ได้เงินพิเศษ เงินเสน่หา เงินเป็นทิป เงินเป็นเงินที่เขาอยากให้เราเฉยๆ เจ้านายอยากให้ เจ้านายให้โบนัสอะไรแบบเนี้ยค่ะ เป็นเงินที่มาจากความเมตตาเนาะ หรือว่าเราอาจจะทำงานสำคัญขายงานใหญ่ได้ค่ะ ขายลูกค้าให้ทิปอะไรประมาณนั้น หรือถ้าต้องไปทำงานกับหุ้นส่วนไปซื้อสินค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถูกได้ลดราคา มีโชคลาภด้วยนะ ในช่วงนี้ แต่สิ่งที่ต้องระวังเนี่ยคือช่วงนี้ก็มีคนอิจฉาคุณหนักนะ มีคนที่กำลังคิดที่จะขโมยผลงาน หรือถ้าใครค้าขายเขาก็มองว่าคุณเนี่ย ดูสามารถที่จะบริหารกิจการได้ดี แล้วเห็นถึงความเติบโตก็อยากทำบ้าง ก็อาจจะกลายเป็นว่าคุณกำลังจะมีคู่แข่งก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกลไกการตลาด กลไกการรับมือกับคนที่ มี ความรู้สึกที่อยากจะ ลองภูมิคุณอะไรแบบเนี้ยเข้ามาในชีวิตเยอะมากๆนะคะ ได้แต่นะขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อาจจะช่วยเราได้ก็ได้เนาะ เพราะว่าเราเนี่ยมีบารมีกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะ ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ เรื่องราวของความรักนะ ช่วงต้นเดือนเนี่ย ความรักยังไม่เด่นเท่าไหร่ แต่ถ้าใครได้เดินทางไกล จะได้พบเจอความรักจากการเดินทาง หรืออาจจะได้เดินทางไปหาแฟนที่ต่างจังหวัด เดินทางไปหาแฟนที่ต่างประเทศ นะคะ หรือถ้าใครได้เดินทางไกลเนี่ยก็คือจะได้พบเจอคนดีๆ ที่กำลังจะเข้ามาจีบคุณ แล้วก็เป็นการพูดคุยการศึกษานิสัยใจคอกัน เป็นความสัมพันธ์ที่มันเหมือนกับว่า ดูกันไปอะค่ะ คุยกันไปเรื่อยๆ อาจจะยังไม่ได้มีความ ไว้ใจกันเท่าไหร่ เพราะตัวคุณเองเนี่ย ก็ตกหลุมรักคนง่ายด้วยนะ ชาววันศุกร์ รักคนง่าย บางทีเนี่ยรักหลายๆคนได้พร้อมๆกัน ก็ต้องระวังเรื่องของการสับรางด้วยนะคะ เพราะมันบ่งบอกว่ามันจะมีหลายคน คนที่ไม่จริงใจก็เข้ามา หรือตัวคุณเองนี่แหละ ที่อาจจะมีหลายคนในเวลาเดียวกันนะคะ ความรักเนี่ยคือมันมีความตื่นเต้น มีความรู้สึกว่าหัวใจไม่ว่าง แต่ไม่ได้สมหวัง ไม่ได้ราบรื่นเท่าที่ควร ใครที่มีแฟนอยู่แล้วมันจะมีเรื่องระยะทางระยะห่างเข้ามา จนทำให้เกิดการจับผิดกัน การพูดคุยอะไรที่เป็นการ เขาเรียกว่าประชดเพื่อที่หาเรื่องกันปะทะกัน บอกเลิกกันซ้ำแล้วซ้ำเล่าตลอดทั้งเดือนนี้อาจจะบอกเลิกกันมากกว่า 4 ครั้ง บอกเลิกแล้วก็ง้ออะไรแบบเนี้ยก็ ต้องระวังนะคะ หรือว่าหายไปแล้วก็กลับมาหายไปแล้วก็กลับมา รวมไปถึงใครที่โสดมากๆเนี่ยก็ต้องระวังคนมีเจ้าของจะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ ก็มันก็เป็นช่วงที่มีครบทุกรสชาติแหละ แต่ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร มีบารมีบุญเก่าหนุนนำ เพื่อให้คุณได้แคล้วคลาดปลอดภัยจากสิ่งที่ไม่ดีนะคะ สวดมนต์อุทิศส่วนกุศล ขอบคุณกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาคุณ ใครที่มีโอกาสได้ไปทำบุญ บูชาสิ่งมงคลใดๆก็ตามมา ก็ถือว่าจะเหมาะสมต่อดวงชะตา ก็ นะคะ หมั่นบำเพ็ญเพียรนะคะ ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพบูชา น่าจะเป็นส่วนที่ส่งผลให้ชีวิตคุณ จะเกิดความราบรื่นได้ก็เป็นไปได้นะคะ โอเคค่ะ เป็นกำลังใจให้ชาววันศุกร์ด้วย วันนี้ยังไงก็ต้องขอบคุณนะ ในการรับชมในการรับฟังแต่เพียงเท่านี้ หากชอบนะคะในการอ่านไพ่ก็กดไลค์กด Subscribe หรือว่าติดตามเอาไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับไฮในคลิปต่อๆไปด้วย วันนี้สวัสดีค่ะ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะ จะแปะช่องทางการรายละเอียดการติดต่อไว้ให้ด้านล่าง ไม่ว่าจะเป็น Line Facebook หรือว่า Instagram เนี่ยติดต่อกันเข้ามาได้ เพราะการดูดวงส่วนตัวนั้นจะมีความละเอียดและมีความแม่นยำมากกว่า สวัสดีค่ะ